วัฒนธรรมโสเภณี แก้เหงาไม่เฉามือ จากสมัยพุทธกาลถึงรัตนโกสินทร์ โสเภณี เป็นมรดกวัฒนธรรมของสังคม วัฒนธรรมคือ พฤติกรรมร่วมของมนุษย์หมู่หนึ่ง สังคมหนึ่ง ที่ประพฤติปฏิบัติร่วมกัน รับสืบทอดต่อกัน เป็นมรดกวัฒนธรรม โสเภณี เป็นพฤติกรรมร่วมดังกล่าว ย่อมสืบทอดเจริญขึ้น หรือเสื่อมลงตามสภาพกาลและเวลาของสังคมนั้น โสเภณีมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่โสเภณีสมัยนั้นมีคุณสมบัติเฉพาะดังนี้ 1. รูปร่างดีคือสวย 2. เล่นดนตรีได้ 3. ขับร้องได้ 4. ฉลาดในการปฏิสันถาร คือรับแขก ในสมัยพุทธกาล เช่น นางสิริมาเป็นโสเภณี เมื่อได้ฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วสำเร็จเป็นโสดาบัน และภิกษุณีวงศ์เคยเป็นโสเภณี มีค่าตัวครึ่งเมืองกาสี เป็นตัวอย่างในโบราณกาล ท่านแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ ท่านเป็นบุตรนางสารวดี นางบำเรอประจำกรุงราชคฤห์ โดยเฉพาะหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่นครโตเกียวของญี่ปุ่นคลาคล่ำไปด้วยโสเภณี ยืนตามบาทวิถีในค่ำคืน เชิญชวนร่วมรถรัก โดยเฉพาะบริเวณอาซากุซา การปฏิบัติบางแห่งยอดเยี่ยม คือมีห้องหอรอรัก บนเสื่อปูนวม แล้วนำอิฐเผาให้ร้อนวางไว้ นำนวมคลุมทับทำให้อบอุ่นเป็นที่นอนร่วมรถรัก เยี่ยมมาก แต่เมื่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่นปัจจุบันดีมากขึ้น เป็นสัตว์เศรษฐกิจ โสเภณีญี่ปุ่นก็วูบหายไป ในประเทศเยอรมนี หลังสงครามในนครฮัมบูร์ก ย่านซังเปาลีหรือลิเบอร์ ก็เต็มไปด้วยโสเภณี ถนนราคาไม่แพง ในประเทศเนเธอร์แลนด์ประมาณพุทธศักราช 2500 ที่นครเฮก และนครอัมสเตอร์ดัม นางในห้องกระจกตั้งเชิญชวนให้ชมเชยชิดทุกค่ำคืน มีทุกสาวแส้และพะโล้ ในประเทศอียิปต์ กรุงไคโรนับว่าวิเศษยอดเยี่ยมในโลก คือกลางแม่น้ำไนล์ จะมีเรือขนาดกลาง รวบรวมโสเภณีไว้ประมาณ 15-20 นาง มีเรือแจวจากท่าริมน้ำฝั่งให้หนุ่มกลัดมันไปเลือกแล้วพาไปนอนในเรืออีกลำหนึ่ง เรียกว่าเรือเรือนหอ นอนร่วมรูปรัก แนบชิดสนิทเสน่หากลางแม่น้ำไนล์ ครั้งหนึ่ง ที่คลองแสนแสบประตูน้ำประตูวัน ก็ลอยเรือโสเภณีแบบนี้ แต่บรรยากาศไม่โรแมนติกเลย กรุงลอนดอน แถวบายวอเตอร์ไฮพาร์คโสเภณีก็มีไม่น้อย และใช้สุมทุมพุ่มไม้เป็นเรือนหอ หรือจะยืนใช้เสื้อกันฝนคุมท่าปฏิบัติได้ถนัด ขอกลับมาที่ประเทศไทยสมัยพุทธศักราช 2480 หรือกว่านั้น คุณแก่คุณหนุ่มต้องรู้จักซอยซับ โดยเฉพาะนิสิตชายจุฬาต้องรู้จักแน่ๆ เพราะหลังจากกินซากเนื้อสัตว์เนื้อเปื่อย เป็นอาหารเย็นแล้ว นิสิตชั้นดีก็เตะไปซอยซับเพื่อรับโรค เป็นประเพณีอย่างหนึ่ง สะพานถ่าน ใครๆก็รู้จักว่าเป็นย่านโสเภณีราคาถูก ซอยข้างเรือนจำลหุโทษ หรือถนน ซอยหลังร้านขายเครื่องหวาย ถนนหน้าโรงหวย ตอกเต่า ตอกโพ ถนนอนุวงศ์ มีโสเภณีกวางตุ้ง นุ่งกางเกงในวับวับแวมแวมล่อใจอยู่ทั้งวันทั้งคืน บ้านป้าอบ บ้านป้าหยิบ ดงกล้วย ย่านแพร่งสรรพศาสตร์ ย่านถนนวิสุทธิกษัตริย์ สำหรับอุปกรณ์ที่สำคัญจำเป็นของโสเภณีก็คือ กระโถนหนึ่งใบ น้ำสะอาดหนึ่งขวด โสเภณีจะหิ้วของสองสิ่งนี้ขึ้นไปกับหนุ่มแก่กลัดมัน เรียกว่า ขึ้นห้อง หนุ่มบริสุทธิ์จะเริ่มเที่ยวครั้งแรกนั้น เรียกเป็นภาษาเฉพาะว่า ไปขึ้นครู